ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสยังอยู่ในขั้นวิกฤตระดับน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตรค่ะทำให้ประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้หลายครอบครัวต้องอดข้าวถึง สอง วัน ทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือขับเรือยางฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวฝ่าคันกั้นน้ำเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ในบ้านซึ่งอยู่บริเวณแนวคันกั้นน้ำแม่น้ำสุไหงโกลกหมู่หนึ่งตำบลมูโนะหลังถูกน้ำท่วมสูงเกือบสามเมตรทำให้บ้านบริเวณนี้จมอยู่ใต้น้ำและเกือบมิดหลังคาเจ้าของบ้านต้องอาศัยอยู่บนชั้นสอง ผู้ประสบอุทกภัยบอกว่าหลังจากถูกน้ำท่วมและติดค้างอยู่ในบ้านเนื่องจากระดับน้ำลึกไม่สามารถออกจากบ้านได้ทำให้ไม่ได้ทานอาหารมาแล้วถึงสองวันและดีใจที่ได้เห็นเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือน้ำท่วมในจุดวิกฤต ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะปริมาณน้ำไหลล้นลำคลองต่างๆเพื่อระบายลงสู่ที่ต่ำขณะนี้ไหลผ่านถนนเลียบริมทะเลสาบช่วงลำปำถึงเขาชัยสนหมู่หกตำบลมหานโพ อำเภอเขาชัยสนซึ่งเป็นช่วงกำลังก่อสร้างสะพานและถูกน้ำไหลผ่านบริเวณทางเบี่ยงระยะทางประมาณ สามสิบ เมตรทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้และโรงเรียนแหลมดินถูกน้ำท่วมประมาณ หนึ่ง เมตร จังหวัดพัทลุงมีน้ำท่วมแล้ว สองร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน สามสิบหก ตำบล สิบเอ็ด อำเภอ ประชาชนเดือดร้อนประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครัวเรือน จังหวัดปัตตานีสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ติดกับแม่น้ำปัตตานีหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะตำบลปะกาฮารังอำเภอบาราเหาะและตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานีชาวบ้านใช้เรือเข้าออกหมู่บ้านส่วนโรงเรียนและมัสยิดในพื้นที่ถูกน้ำท่วมเช่นกันขณะนี้จังหวัดประกาศให้พื้นที่ สิบสอง อำเภอเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่จังหวัดชุมพรศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชุมพรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรือตรวจการประมงทะเลฝ่ากระแสคลื่นลมออกไปรับลูกเรือบรรทุกสินค้าชื่อเรืออนุภูมิ สิบ คนบริเวณหน้าอ่าวชุมพรอำเภอปะทิวเมื่อวานนี้หลังจากที่ถูกคลื่นซัดจนเรืออับปาง